สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักคะข้างหน้าดิฉันนี่ก็มีขนมไทยๆเต็มไปหมดเลยนะคะและนี่ก็เป็นขนมที่น่าสนใจนั่นก็คือถั่วทอดค่ะซึ่งถั่วทอดแบบนี้นะคะไม่ว่าเด็กผู้ใหญ่ก็นิยมรับประทานกันทั้งนั้นและวิวัฒนาการในการทำนี่นะคะก็เปลี่ยนไปตามวันเวลาเหมือนกันอย่างปัจจุบันนี้ ที่ทำอาชีพนี้ว่าจะต้องลงทุนหรือว่ามีรายได้ยังไงบ้างติดตามค่ะ
ต้นทุนสำหรับกิจการแบบนี้นะคะก็ประมาณสามร้อยกว่าบาทเท่านั้นแหละค่ะการลงทุนต่อวันก็ใช้เงินลงทุนเพียงร้อยกว่าบาท อุปกรณ์ต่างๆนะคะก็จะไม่มีอะไรมากนักก็มีกระทะกระชอนทอดถั่วพิมพ์ทอดถั่วและที่คีบซึ่งของเหล่านี้นะคะก็จะหาซื้อได้ที่พาหุรัตน์ค่ะ ส่วนผสมของถั่วทอดนั้นก็จะมีแป้งข้าวเจ้าครึ่งกิโลแป้งหมี่ครึ่งกิโลกะทิหนึ่งกิโลครึ่งน้ำตาลหนึ่งกิโลไข่เจ็ดฟองถั่วลิสงสิบกิโลกลอยครึ่งกิโลผงกรอบครึ่งช้อนชาผงฟูครึ่งช้อนชาแล้วก็แป้งหอม ทำถั่วทอดนั้นนะคะก็เริ่มจากนำแป้งข้าวเจ้าเนี่ยแหละค่ะแป้งหมี่กะทิน้ำตาลไข่ผงกรอบผงฟูมาผสมนะคะผสมให้เข้ากันทีเดียว กลอยและถั่วลิสง ตักส่วนผส
เคล็ดลับต้องใส่กะทิ
มจัดว่าเป็นรายได้ที่ดีทีเดียวล่ะค่ะ
คุณผู้ชมคะถั่วทอดอย่างนี้นะคะก็เป็นของขบเคี้ยวที่แสนเพลินจริงๆนะคะถ้าคุณประกอบอาชีพนี้ก็ไม่ต้องกลัวหรอกค่ะว่าจะหาตลาดไม่ได้เพราะว่ายังไงก็ยังคงอยู่ในความนิยมนะคะสำหรับถั่วทอดประเภทนี้ซึ่งใส่กลอยลงไปด้วยเอาละค่ะถ้าคุณมีฝีไม้ลายมือจริงๆเนี่ยนะคะไม่เฉพาะขายหน้าร้านเท่านั้นคุณสามารถจะทำส่งในโอกาสพิเศษพิเศษนะคะก็จะมีคนมาสั่งค่ะถ้าฝีมือของคุณยอดเยี่ยมจริงๆนะคะวันนี้ก็คงจะได้ข้อมูลสำหรับประกอบอาชีพนี้แล้วนะคะถ้าสนใจอาชีพอื่นๆต่อไปติดตามชมรายการเพื่อนคู่คิดของธนาคารกรุงเทพในคราวหน้าค่ะสวัสดีค่ะ